อากาศดีๆในหน้าร้อนของฟินแลนด์นะคะ เราก็ออกมาเที่ยวสวนสาธารณะค่ะ มีดอกไม้นานาพันธุ์ และสมุนไพรอีกมากมาย ต้นไม้เยอะมากเป็นหมื่นๆ พันๆ หมื่นๆต้นเลย และแต่ละชนิดเขาก็มีชื่อให้บอกนะคะว่าแบบมันจะใช้ทำอะไร เป็นสมุนไพร เป็นผัก เป็นหญ้า ใช้แบบมีส่วนประกอบที่เอาไว้ทำยา แล้วก็ดอกไม้ที่สำหรับประดับตกแต่งเฉยๆก็มีนะคะ อย่างเช่นดอกอันนี้เป็นดอกไม้อะไรก็ไม่รู้นะคะ เขามีชื่ออยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะคะ แต่สีสวยมากเลย คือเราถ่ายไม่หวาดไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าดอกไม้เยอะมาก แต่ละสายพันธุ์ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อดอกกุหลาบนะคะ มีเป็นหลายพันนะคะ น่าจะร้อยๆสายพันธุ์ได้มั้งที่เขาปลูกอยู่ตรงนี้นะคะ ถ่ายมาให้อย่างละนิดอย่างละ หน่อยนะคะ
Så här vacker.
อันนี้ก็สวย นี่พวกนี้ก็ยังเป็นตุ้มๆอยู่นะ สวยมาก ดอกกุหลาบสีขาวอันนี้คือหอมมาก แต่ละสายพันธุ์ก็จะมีกลิ่นหอมเฉพาะของเขานะคะ บางสายพันธุ์มันก็บานก่อนนะคะ ตั้งแต่เนิ่นๆเนาะเขาก็ร่วงโรยไปนะคะ ส่วนข้างในนี้ก็จะเป็นดอกอ่าไม้มากมาย อันแบบนี้ก็คือดอกอะไรดอกป๊อปปี้ อันนี้ดอกแต่ละอย่างนะคะ ถ่ายให้ดูแค่สั้นๆ ใครอยากรู้ว่าดอกอะไรก็กด stop คลิปแล้วก็คืออ่าน
ต้นไม้ใหญ่มากนะคะพีนัท
ได้เลยนะคะต้นอันนี้ก็คือต้นแบบต้นพีนัท
ต้นพีนัท
นะคะ อีกชนิดหนึ่งนะคะ ต้นใหญ่มากๆนะคะ เม็ดของเขาทานได้นะคะ
ว้าว
ต้นใหญ่ต้นยักษ์มาก อันนี้แฟน
ดอก
นำเสนอฝักของเขานะคะ อันนี้เป็นต้น
ต้นเมเปิล
เมเปิลนะคะ นี่ก็ต้นใหญ่เหมือนกัน อันนี้เรียกว่าเป็นสวนสาธารณะเป็นสวนพฤกษศาสตร์นะคะ
ต้นเรกเรน แถวนี้เป็นผักชีนานาพันธุ์
ของ เมืองที่เราอยู่นะคะ เมืองJakopstadนะ
ผักชีลาว ผักชีฝรั่ง
คือมีดอกไม้นานาพันธุ์ แล้วก็
ผักชีใหญ่
สามีบอกว่าเป็นสวนสาธารณะที่สวยอันดับต้นๆของฟินแลนด์เลยนะคะทุกคน
ชีนานาพันธุ์ ว้าว
คือมีนักท่องเที่ยวเขาก็มาแวะเวียนมาชมนะคะ อยู่ข้างๆตรงนี้เป็นตึกก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อตึกของนักเรียนของม.ปลายนะคะ ที่เขามาเรียนตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้